เราจะมาพูดถึงเลยนะคะวันนี้ห้ามที่จะไม่ฟังนะคะอันนี้ก็คือการแบ่งปันความรู้ดีๆซึ่งมันอยู่ใกล้ๆตัวเราและตอนนี้กำลังระบาดก็คือมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะนาลีจะมา พูดถึงนะคะ5ข้อที่คุณควรรู้นะคะก่อนที่คุณจะโดนมิจฉาชีพหลอกนะคะก่อนที่จะไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe กดกระดิ่งติดตามค้นนารีปันนักขายติดปีกด้วยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกันเลยนะคะในหัวข้อแรกนะคะ ในหัวข้อแรกนะคะเราจะพูดถึงนะคะ1จงมีสติและห้ามโลภค่ะ ในส่วนของกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆที่โทรเข้ามานะคะก็คือ เขาจะมาแบบปลุกปั่นความคิดของเราให้เรากลัวให้เรา กลัวความผิดถ้าตอนนั้นเราไปเจอประสบปัญหาอะไรสักอย่างแล้วจิตตกหรือไม่มีสมาธิหรือกำลังเครียดอะไรสักอย่างตรงนี้คือช่องว่างช่องโหว่ที่เขาจะมานะคะมาทำให้คุณนะคะสับสนและก็หลงเชื่อได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือความโลภของเรานะคะก็คือเอาเงินมาล่อเอาผลประโยชน์มาล่อก็ทำให้นะคะเราอยากจะได้อยากจะมีในโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยที่ไม่ลงทุนหรือ ไม่ทำอะไรสักอย่างนะคะ อ่ะคุณจงใช้สตินะคะในการคิดนิดนึงก่อนที่จะเชื่อใครนะคะข้อนี้ก็คือสำคัญยิ่งๆก่อนที่คุณจะไปเจอด่านต่อไปในส่วนของข้อ2ค่ะในส่วนของข้อ2นะคะก็คือเบอร์แปลกๆถ้าโทรมาหาคุณอ่ะไม่รับไม่ได้เผื่อเป็นลูกค้าเผื่อเป็นใครถ้าคุณมีการติดต่อค้าขายนะคะหรือว่าคุณขายอะไรสักอย่างนะคุณต้องรับไว้ก่อนถ้า รับแล้วอะฟังแล้วมันไม่ใช่อะมันไม่ได้มันอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ บล็อกไปเลยค่ะบล็อกหรือว่าปิดบัญชีดำในมือถือของเราก็คือเอาเบอร์นั้นแล้วก็ตั้งเป็นบัญชีดำนะคะคือมันจะใช้เบอร์โทรเดิมเบอร์นั้นโทรหาเราไม่ได้ละ ก็นะคะตั้งเป็นบัญชีดำในมือถือของเรานะคะเดี๋ยวจะยาวไปเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะแค่คุณนะคะบัญชีโทรเข้ามามันไม่ใช่แล้วคุณบล็อกบัญชีนั้นเลยค่ะถ้าขยันเปลี่ยนเบอร์เราก็บล็อกไปเรื่อยๆแต่เราต้องรับก่อนนะคะเผื่อเป็นลูกค้าของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3นะคะห้ามกดลิงก์ทุกอย่างที่มาในส่วนของข้อความนะคะ มาในส่วนของข้อความหรือมาใน LINE เป็นลิงก์ที่หรือว่าเพื่อนส่งมาใน Facebook เข้าไปดูนู่นนี่นั่นกดลิงก์เข้าไปดูถ้าแหล่งที่เราจะไปกดเข้าไปดูมันดูไม่น่าเชื่อถือก็อย่าไปดูอาจจะมาในรูปแบบของแบบว่าถ้าคุณสนใจกดลิงก์นี้นะหรือว่าถ้าเป็นข่าวสารเรื่องนี้เรื่องนี้คุณกดลิงก์นะคะอันอาจจะดึงข้อมูลเราไปได้แบบง่ายๆนะคะโดยการลิงก์ผ่านข้อมูลนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็จะใช้นะคะ กะลิงก์เนี่ยค่ะเพื่อเชื่อมโยงกับบัญชีมือถือของเรานะคะก็ข้อมูลของเราก็จะรั่วไหลออกไปได้แบบง่ายๆนะคะถ้าคุณเห็นลิงก์ที่มันไม่โอเคไม่รู้จักแหล่งที่มาเชื่อถือไม่ได้ก็อย่าไปกดเลยนะคะลองดูก่อนนะคะ ข้อ 4 ค่ะ QR code ค่ะถ้าไม่รู้จักนะคะ ก็อย่าไปสแกนเช่นกันค่ะแหล่งที่มาของ QR code ที่ระบาดตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของว่ามีจดหมายเลยทางไปรษณีย์เลยจากแหล่งน่าเชื่อถือเลยนะคะแล้วมาส่งมาที่บ้านจากกรมบังคับคดีจากนู่นนี่นั่นนะคะถ้าใครแบบประมาณว่ามีคดีเก่าก็อาจจะกลัวนิดนึงหรือว่าเคยทำความผิดอะไรก็อาจจะเข้าสแกนเพราะว่าเขาบอกว่าให้สแกนเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะก็อย่าเพิ่งสแกนนะคะถ้าไม่ชัวร์ถ้าไม่ใช่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่รู้จักหรือเราไม่เคยทำมาก่อนก็อย่าเพิ่งไปสแกนนะคะ มันคือช่องว่างช่องโหว่ที่จะเอาข้อมูลเราไปและเราก็จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ อ่ะข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะถ้ามีใครบอก ให้คุณนะคะโหลดแอปนี้นะคะ TeamView Remote นะคะจะขึ้นว่าแอปโลโก้เนี่ยคุณลองดูนะคะเป็นโลโก้แบบนี้นะคะก็คือโลโก้ลักษณะนี้นะคะอยู่ในแอปนะคะไม่ว่า iOS หรือ Android นะคะ TeamView นะคะแอปนี้นะคะคือเป็นแอปที่ ควบคุมมือถือของเราในระยะไกลได้นะคะเราก็จะสามารถเห็นว่า อีกคนหนึ่งอะค่ะที่เรากดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเขา เหมือนเราอนุญาตอะให้เขาดูมือถือเราได้ ทำอะไรแทนเหมือนที่เราทำได้เขาจะรู้รหัสมือถือรหัส แบงค์ของเรารหัสทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้มือถือนี่คือสำคัญมากนะคะข้อดีของการใช้แอปถ้าเราใช้ไปถูกประโยชน์นะคะถูก ตามสิ่งที่ เขาสร้างขึ้นมาแต่ถ้ามิจฉาชีพเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดีและเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะเราอาจจะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดนหลอกแบบง่ายๆนะคะ5ข้อนะคะที่คุณควรรู้ที่นารีคิดแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคิดว่าเป็นประโยชน์เลยแหละสำหรับทุกคนนะคะที่ไม่อยากจะแบบ ไปยุ่งกับมิจฉาชีพหรืออยากจะห่างๆไปเลยนะคะถ้าเรารู้ทันรู้ก่อนนะคะก็จะทำให้ข้อมูลเราไม่รั่วไหลและเราก็ไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วยค่ะ จงใช้สตินะคะคิดก่อนที่จะเชื่ออะไรใครง่ายๆข้อนี้แหละค่ะสำคัญที่สุดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโค้ชนารีป้านาขายติปิกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย